G AHA
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอรุณสิทธิ์อรุณมณี ในรายการ G อาร์ ห้า รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคนรักสุขภาพรวมถึงการทำประโยชน์ดีๆเพื่อสังคมไทยครับผมและ G อาร์ ห้า นะครับก็มาพร้อมกับสาระดีๆมากมายเกี่ยวกับเรื่องการรักษาสุขภาพรวมถึงการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วครับคุณผู้ชมที่สำคัญนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็ได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์และสาระดีๆมากมายเกี่ยวกับเรื่องบริษัท G Platinum Network จำกัดนะครับวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษท่านหนึ่งนั่นก็คือประธานกรรมการบริหารบริษัท G Platinum Network นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงหน้ากับ G อาร์ ห้า ครับ
คือจุดประสงค์ของการจัดตั้งบริษัทนี้ก็เพื่อที่ต้องการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในสังคมนะคะ คือวันนี้เราจะ ทำธุรกิจเนี่ยเราต้องกำหนดทิศทางให้กับคนในองค์กรว่าวันนี้นะเรามีอะไรและเรากำลังจะไปในทิศทางไหนนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งคอนเซปต์เราง่ายๆค่ะ เราใช้ระบบสร้างคน คนสร้างงาน งานสร้างรายได้นะคะ
อืม
ช่วง G Variety สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาโชเอ็ม มั่นใจพลังชาย มั่นใจมาโชเอ็ม สลิมเม็กซีเรียลแอนด์ดีไฟเบอร์ดีท็อกซ์เพื่อคืนสมดุลอีกครั้ง สลิมเม็กซ์คอฟฟี่ทางเลือกใหม่ใส่ใจคุณจากนูตรา ผลิตภัณฑ์โสมจีนซานชีสกัดชนิดน้ำ พลังบริสุทธิ์ เลือดบริสุทธิ์
กลับเข้ามาสู่ในช่วง G Variety กับผมอรุณสิทธิ์อรุณมณีกันต่อนะครับและวันนี้ครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมจะได้สัมภาษณ์กับประธานกรรมการบริหารบริษัท G Platinum Network คุณภัคณอรพรพลังเชียเอกขออนุญาตเรียกว่าคุณเพชรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเพชรครับที่ผ่านมาเราก็ทราบเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงของบริษัท G Platinum Network กันแล้วนะครับนอกจากความมั่นคงของบริษัทไม่พอสินค้าของบริษัท G Platinum Network แล้วยังได้มาตรฐานการการันตีจากสถาบันต่างๆมากมายแล้วเราก็ทราบมาอีกครับว่าคุณเพชรเนี่ยได้ทำงานหลายบริษัทมากมายเหลือเกินนะครับอยากจะทราบจริงๆครับว่าจุดเริ่มต้นของการทำงานเนี่ยมาจากไหนบ้างทำอะไรมาก่อนบ้างครับก่อนหน้านี้ครับ
คือต้องบอกว่าชีวิตการทำงานเนี่ยมีมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับ
ก็เกิดในตระกูลของคนจีนขยันตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ไปเรียนเมืองนอกก็จะรับงานพาร์ทไทม์นะคะ สอนหนังสือบ้างนะคะ ทำงานที่ร้านอาหารนะคะ
ครับ
คือแทบจะว่าผ่านงานมาค่อนข้างโชคโชน
โอ้ก็ฝ่าฟันมาหลายงานมาก
นะคะ ค่ะ จนกระทั่งจบการศึกษากลับมาที่เมืองไทยนะคะ
ครับ
ก็ได้ผ่านงานในเรื่องของ Import Export นะคะ
ฮะ
มีการค้ากับทางประเทศจีนนะคะ เป็นล่ามบ้างนะคะ แล้วก็
อืม
งานเรื่องของ trading นะคะ
ครับ
จนกระทั่งที่สุดเนี่ยเอ่อเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วนะคะก็ได้มีการก่อตั้งบริษัทสยามไบโอเทคนะคะแล้วก็
ครับ
เราก็มีการพัฒนานะคะโดยเราจะมีคณะอาจารย์นะคะแล้วก็นักวิชาการที่เป็นที่ปรึกษานะคะให้กับทางโรงงานนะคะจนกระทั่งโรงงานณวันนี้เนี่ยก็ได้มีลูกค้านะคะในหลากหลายนะคะตั้งแต่ลูกค้าในเรื่องของ
ครับ
export นะคะส่งออกนะคะลูกค้าในกลุ่มของคลินิกนะคะของบริษัทต่างๆนะคะเราได้มาตรฐาน
ฮะ
ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน นะคะ
อืม
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันแปด แล้วก็ในเรื่องของ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง นะคะแล้วก็เราได้เป็นโรงงานดีเด่นนะคะของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็
ครับ
กรม โรงงานนะคะของกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะคะ
ที่สำคัญนะครับคุณเพชรครับเราก็ทราบกันดีกันอยู่แล้วนะครับว่าบริษัทธุรกิจเครือข่ายก็มีหลายบริษัททำไมต้องเป็นบริษัท G Platinum Network ครับ
คือจุดประสงค์ของการจัดตั้งบริษัทนี้ก็เพื่อที่ต้องการ ส่งเสริมอาชีพให้กับคนในสังคมนะคะแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ที่บริษัทสยามไบโอเทคเนี่ยได้ผลิตเนี่ยที่มีคุณภาพนะคะเข้าสู่สังคม
ครับ คำว่า G Platinum มันหมายความว่าอะไรอะครับคุณเพชร
อ๋อค่ะคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะคะตอนนี้เนี่ยแพลตินัมเนี่ยนะคะก็เป็นอะไรที่ fever กันมากนะคะในสังคมว่าอะไรที่ดูดีมีคุณภาพนะคะดู
อ่า ใช่
high-end เนี่ยก็คือแพลตินัมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้ชื่อแพลตินัม
ครับ
G เนี่ยเป็นตัวแทนของคำว่าที่สุดนะคะแล้วก็ดีเลิศนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งไม่ว่าคำว่า God นะคะ
ครับ
คำว่า Galaxy คำว่า Good
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายโดยรวมก็คือเราจะเป็นบริษัทเครือข่ายนะคะที่มี การใช้หลักนโยบาย จี ไฟว์ นะคะซึ่งมีสีห้าสีเป็นตัวแทนแล้วก็ สรรสร้างคุณค่าสู่ความเป็นเลิศนะคะ
อืมเมื่อกี้ที่เกริ่นว่านโยบาย จี ไฟว์
ค่ะ
นโยบาย จี ไฟว์ นั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์การตลาดของบริษัทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรบ้างครับคุณเพชรช่วยอธิบายครับ
มันคือทิศทางค่ะ คือวันนี้เราจะ ทำธุรกิจเนี่ยเราต้องกำหนดทิศทางให้กับคนในองค์กรว่าวันนี้นะเรามีอะไรและเรากำลังจะไปในทิศทางไหนนะคะ
ครับ ครับ
G ตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของบริษัทนะคะ
ครับ
เอ่อเราจะต้องมีบริษัทที่ เอ่อเป็นอย่างไรนะคะนอกจากถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะระบบการจัดการนะคะภายในบริษัทนะคะก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะไม่ว่าในเรื่องของการเงินการบัญชีภาษี
อืม
เรื่องโลจิสติกนะคะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะบริษัทที่ดีนะคะพื้นฐานก็คือจะต้องมีการจัดการที่ดีนะคะส่วน G ตัวที่สองก็คือเรื่องของ Product นะคะ
ฮะ
เราบอกว่าวันนี้เรา ในเรื่องของสินค้าเรามีโรงงาน
ครับ
เองนะคะ แล้วก็ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ มีเรื่องของ Food Safety นะคะ แล้วก็มีจุดเด่นที่ชัดเจนนะคะ
อืม
และส่วนใน G ตัวที่สามของเราก็คือในเรื่องของ Marketing นะคะ
ทีนี้ G ที่สี่ล่ะครับ
อ๋อค่ะ ก็เรื่องของ Good System นะคะ
ครับ
วันนี้เราบอกว่าเรากำลังจะสร้างพันธุกรรมแห่งความสำเร็จนะคะ
อืม
ซึ่งเราได้จัดตั้งสถาบัน Gene of Success นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นสถาบันที่เน้นในเรื่องของการอบรมนะคะ ทำให้คนมีเป็นคนที่มีคุณภาพนะคะ
ครับ
และพร้อมที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างไม่ยากนัก
ครับ
นะคะ ซึ่งคอนเซปต์เราง่ายๆค่ะ เราใช้ระบบสร้างคน คนสร้างงาน งานสร้างรายได้นะคะ
อืม
แล้วก็ระบบของเราเริ่มตั้งแต่ G Start นะคะ เราก็จะมีระบบการอบรมของ G Leader แม้กระทั่ง G Speaker นะคะ
อืม
การอบรมวิชาต่างๆ คอร์สต่างๆ ซึ่งเราจะมีแบบแผนของเรา
G สุดท้าย G ที่ห้า
ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรค่ะ
อื
ก็คือทำอย่างไรให้วัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่มีความรักนะคะ
ม ครับ
มีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นการเกื้อกูลกันนะคะ
อือฮึ ในบริษัทเราก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายซึ่งกิจกรรมในบริษัทของเราเนี่ยอยากจะทราบจริงๆเลยครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรบ้างที่อยากจะให้คุณผู้ชมหรือคนที่เป็นสมาชิกในบริษัทได้ร่วมกันทำกัน
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมในบริษัทค่อนข้างหลากหลายนะคะ เราจะมีกิจกรรมกันทุกวันพุธทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดเรามีแคมเปญนะคะ เรื่องของการท่องเที่ยวสิงคโปร์นะคะ
อื
สามวันสองคืนนะคะ
ม โอ้คุณผู้ชมครับฟังจากท่านประธานพูดถึงการท่องเที่ยวที่สิงคโปร์แล้วนะครับตอนนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับอยากไปชมเหลือเกินเอาเป็นว่าเราไปดูสกู๊ปกันก่อนดีกว่าครับว่าสิงคโปร์มีอะไรบ้างครับไปกันเลยครับ
ร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่บินลัดฟ้าสู่สิงคโปร์ดินแดนที่ไม่เคยหลับไหลเสมือนประตูสู่การค้าในเอเชียร่วมเติมประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจให้กับคุณและคนที่คุณรักกับโปรโมชั่นการท่องเที่ยวบินลัดฟ้าสู่สิงคโปร์เริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ห้าสาม นี้ สองคืน สามวันสุดยอดความอลังการกับมหานครสิงคโปร์ มารีนาเบย์ มาเรียน สิงคโปร์ไฟร์ ไชน่าทาวน์ คัมพองกลัม Goddess of Mercure Temple Orchard Road Esplanade Sir Stamford Raffles Sentosa Island เปิดฉากความสนุกที่ Universal Studio Resort World Sentosa ร่วมเก็บเกี่ยวความสุขกับประสบการณ์ครั้งใหม่ รวมเอาสิ่งที่ดีที่สุดของโลกตะวันตกและโลกตะวันออกเข้าไว้ด้วยกัน แล้วพบกันที่สิงคโปร์
G AHA
คุณเคยไหมที่ไม่มั่นใจกับรูปร่างของตัวเอง รูปร่างที่ไม่ firm กระชับ ไม่กระฉับกระเฉง ไร้ซึ่งท่วงท่าและอารมณ์ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ปัญหาต่างๆเหล่านี้จะหมดไป ด้วยสุดยอดนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแห่งศตวรรษใหม่ ที่ไขความลับแห่งพลังหนุ่มสาวให้กลับคืนมา ด้วยคุณค่าของสารสกัดจากธรรมชาติ บรรจุอยู่ในแคปซูลที่อุดมไปด้วยหอยนางรมสกัด แอล-อาร์จินีน และโคเอนไซม์คิวเทน และสารสกัดอีกมากมาย ภายใต้สินค้าแบรนด์มาโชเอ็ม คืนความเป็นชายให้กลับคืนมา มั่นใจพลังชาย มั่นใจมาโชเอ็ม
คุณรู้ไหมคะว่าการดำรงชีวิตที่เร่งรีบในปัจจุบันนี้ เราต้องเผชิญกับสารพิษต่างๆ จากมลภาวะรอบตัว สภาพอากาศ อารมณ์ หรือว่าอาหารต่างก็เป็นปัจจัยก่อให้เกิดท็อกซิน หรืออนุมูลอิสระ จนเป็นที่มาของโรคร้ายต่างๆ เช่น โรคมะเร็ง โรคระบบทางเดินอาหาร ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องทำการดีท็อกซ์สารพิษให้ออกจากร่างกายค่ะ สลิมเมกขอแนะนำสลิมเมกซีเรียลแอนด์ดีไฟเบอร์ที่อุดมไปด้วยสารอาหารจากธรรมชาติ และเป็นสุดยอดนวัตกรรมใหม่ของอาหารชีวจิต ช่วยในเรื่องการดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกาย เน้นการดูแลรูปร่าง และสุขภาพที่ดีของคนรุ่นใหม่ค่ะ ด้วยคุณค่าของมอลต์และสารสกัดที่รวมอยู่ในสลิมเมกซีเรียลแอนด์ดีไฟเบอร์ถ้วยนี้ ดีท็อกซ์เพื่อคืนสมดุลอีกครั้ง
สลิมเม็กซ์คอฟฟี่ทางเลือกใหม่ใส่ใจคุณจากนูตรา
G AHA ช่วง G ไฟ สนับสนุนโดย กาแฟโอไวท์กาแฟสำเร็จรูปผสมคอลลาเจน สารสกัดจากเมล็ดองุ่นและทับทิม ที่สุดแห่งบรรณาการสำหรับคุณ Antioxidant Cocktail ผลิตภัณฑ์เพื่อบรรณาการแด่ผิวคุณทั่วเรือนร่าง ชนิดแคปซูล โอ White Cell Recovery Brightening Cream ปลุกความกระจ่างใส ปลุกทุกเซลล์ผิวให้ตื่นจากความหมอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนซี เพิ่มความกระชับให้ทุกสัดส่วนดูดี
กลับเข้ามาสู่ในช่วง จี ไฟว์ กับผมอรุณสิทธิ์อรุณมณีกันต่อนะครับ และที่เราทราบกันดีนะครับว่าบริษัท G Platinum Network นั้นมีมาตรฐานในเรื่องของคุณภาพสินค้าที่บริษัทนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของอะไรบ้างครับ
ค่ะก็สินค้าของเราก็จะเน้นในเรื่องของสุขภาพและความงามนะคะเป็นเบื้องต้นนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยสินค้าหลักของเราเลยนะคะก็คือโสมซันชีหรือที่เรียกกันว่าโนโตจินเสงโนโตจินเสงเนี่ยเด่นที่สุดก็คือดูแลในเรื่องของระบบเลือดนะคะ
ครับ ดูแลยังไงเกี่ยวกับระบบเลือดอะครับ
ค่ะ คือในโสมตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีทั้งโพลีแซคคาไรด์นะคะซาโพนินนะคะแล้วก็จะมีกรดอะมิโนจำเป็นนะคะซึ่งร่างกายผลิตเองไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
โสมตัวนี้จะช่วยดูแลในเรื่องของความข้นของเลือดนะคะทำให้เลือดไม่เหนียวหนืดนะคะทำให้ระบบหลอดเลือดดีนะคะ
คุณเพชรครับผมได้ยินคำว่าโนโตะไม่ว่าจะเป็นโนโตะซิลโนโตะจินเสงคำว่าโนโตะที่มีหลายๆหลายๆคำหลายๆชื่อของผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับทำไมถึงถึงมีหลายชื่อเหลือเกิน
อ๋อค่ะก็อย่างแป้งเนี่ยเราจะใช้โนโตซิลนะคะก็คือเป็นแป้งโสมผสมใยไหมสกัด
ฮะ อ๋อ อ๋อที่คุณเพชรทาอยู่บนใบหน้านี้ทำให้หน้าใสขนาดนี้นะครับ
นะคะ ใช่ค่ะค่ะเพราะว่า แป้งโสมของเราเนี่ยมีคุณสมบัติในการที่ทำให้
ครับ
มีการดีท็อกซ์เซลล์นะคะ
อืม
ที่ที่ตายแล้ว dead cell ที่ตายแล้วเนี่ยทำให้หน้าเราผ่องนะคะแล้วก็มีทั้งใยไหมสกัดในการดูแลนะคะเพราะซึ่งใยไหมซึ่งเราเรียกว่าซิลิซีนเนี่ยนะคะก็จะเป็นคอลลาเจนอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะช่วยดูแลผิวพรรณของเรานะคะก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะคะในใน
ครับ ฮะ อืม ใหม่เลยนะฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมดูข้างๆกล่องเขามี
ค่ะ
เอส พี เอฟ สิบห้าด้วย
ใช่ค่ะกันแดดด้วยค่ะค่ะ
กันแดดได้ด้วย โหเจ๋งมากคุณสมบัติดีขนาดนี้
ใช่ค่ะก็คือในลายสินค้าที่เป็นเรื่องของโสมเนี่ยเราก็จะ
ครับ
จะมาใช้คำว่าโนโตะกันนะคะจะได้
อื ม
เป็นซีรีส์นะคะของของโสมอะค่ะค่ะ
อ๋อ คุณ